บทที่ 7544 เย่เฉินก้าวเท้าลงบนเส้นทางมุ่งหน้ากลับสู่สถานีวิจัยนอร์ดิก พร้อมกับความสงสัยใคร่รู้ที่มีต่อเมืองใต้ดินแห่งแอนตาร์กติกา ในขณะเดียวกันรถขนส่งน้ำมันก็ได้ถ่ายโอนเชื้อเพลิงที่บรรทุกมาทั้งหมด เข้าสู่ถังเก็บน้ำมันของสถานีวิจัยญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นานๆครั้งที่อูปัวหลินจะมีแก่ใจก้าวเท้าออกจากวังเหมันของเขาเขาประทับยืนอยู่ณลานกว้างส่วนกลางพลางกวาดสายตา มองไปรอบทิศและทอดถอนใจกับตนเองด้วยความลำพอง พองขนว่าการมีกองกำลังที่ทันสมัย เช่นนี้อยู่ในดินแดนนรกร้างอย่างแอนตาร์กติกา ช่างมีประโยชน์อเนกอนันต์เสียจริง เสียดายก็แต่ว่ากำลังคนยังน้อยเกินไปหน่อย หากเทียบกับผู้คนนับแสนขององค์กรกอบกู้หมิงแล้ว คนเพียงหยิบมือเท่านี้ ช่างดูอัตคัดขัดสนเหลือเกิน ประจวบเหมาะกับที่คิคุจิโคเฮกำลังควบคุมการถ่ายเทน้ำมันอยู่ในตอนนั้น หลังจากตรวจสอบปริมาณน้ำมันที่เหลือเสร็จสรรพ เขาก็กำชับเจ้าหน้าที่ขนส่งเป็นภาษาญี่ปุ่น ด้วยน้ำเสียงเฉียบขาดว่า ต้องคอยเฝ้าระวังเส้นระดับความปลอดภัยของเชื้อเพลิงให้ดี หากน้ำมันลดลงใกล้ถึงขีดอันตราย ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นเช่นไร ก็ต้องออกเดินทางไปที่เรือวิจัยเพื่อขนน้ำมันมาทันที อูปัวหลินมองดูเขาอยู่ห่างๆก่อนจะกวักมือเรียกพลางยิ้มกริ่ม ไอหมารับใช้มานี่สิ คิคุจิโคเฮรีบวิ่งเหยาะๆเข้ามาหาด้วยความประจบสอพลอ เมื่อมาถึงตรงหน้าก็นอบน้อมถามว่า ท่านปรมาจารย์มีสิ่งใดจะสั่งการหรือครับ อูปัวหลินถามเขา ตอนนี้สถานการณ์การสำรวจคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว คิคุจิรีบรายงานทันที เรียนท่านปรมาจารย์ทีมสำรวจภาคพื้นดินทั้ง3เส้นทางยังคงรุดหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้งครับ แต่ท่านก็ทราบดีว่าความกว้างในการตรวจจับของเรดาร์นั้นมีจำกัด ตอนนี้การมุ่งหน้าไปทั้ง3ทิศทางทำมุมแยกออกจากกัน 70 องศา ยิ่งพวกเขาเดินทางไกลออกไป พื้นที่ที่ต้องครอบคลุมก็ยิ่งกว้างขวางขึ้น ความเร็วในการรุดหน้าจึงยิ่งช้าลง การจะสแกนทั่วทั้งแอนตาร์กติกาให้ครบถ้วนในระยะเวลาอันสั้นนั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ พูดจบเขาก็รีบกล่าวเสริมขึ้นมาว่าอ้อจริงด้วยครับ ท่านปรมาจารย์น้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเฮลิคอปเตอร์ของพวกเราเหลือไม่มากแล้ว อย่างมากที่สุดคงประทังไปได้อีกเพียง2วัน เฮลิคอปเตอร์ก็ต้องหยุดทำงานดังนั้น ผมจึงอยากเรียนถามท่านว่าจะให้หยุดการใช้งานเฮลิคอปเตอร์ไว้ก่อน เพื่อเก็บน้ำมันไว้ใช้ในยามฉุกเฉินดีไหมครับ อูปัวหลินขมวดคิ้วถามเสียงเข้ม ไม่ใช่ว่าขนน้ำมันกลับมามากมายทุกวันหรอกหรือ ทำไมน้ำมันเฮลิคอปเตอร์ถึงจะหมดเอาได้ คิคุจิอธิบายว่า เรื่องเป็นอย่างนี้ครับ ท่านปรมาจารย์ เฮลิคอปเตอร์ ต้องใช้น้ำมันก๊าซอากาศยานที่ผ่านกรรมวิธีพิเศษ ซึ่งต่างจากน้ำมันดีเซลที่ใช้ในเครื่องปั่นไฟ ระบบทำความร้อนหรือรถภาคพื้นดินครับ ปริมาณน้ำมันดีเซลสำรองบนเรือวิจัยนั้นมีมหาศาล เพราะเรือต้องใช้ดีเซลเป็นพลังงานขับเคลื่อน แต่ปริมาณน้ำมันสำรองสำหรับเฮลิคอปเตอร์นั้นมีค่อนข้างน้อย ประกอบกับหลายวันมานี้ พวกเราบินไม่หยุดพัก อัตราการสิ้นเปลืองจึงมหาศาลเกินไปจริงๆครับ อูปัวหลินเริ่มมีโทสะแผ่ซ่านรังสีคุกคาม ออกทางสีหน้าพลางตวาดว่า ถ้าเฮลิคอปเตอร์หยุดบินความเร็วในการค้นหาก็จะลดลง พวกเจ้าไม่มีหนทางอื่นเลยหรืออย่างไร คิคุจิกล่าวอย่างจนปัญญา เรื่องนี้ พวกเราไร้หนทางจริงๆครับ เพราะเราไม่สามารถขุดเจาะหรือกลั่นน้ำมันขึ้นมาเองในแอนตาร์กติกาได้ ช่องทางเดียวที่จะได้น้ำมันก๊าซอากาศยานมา คือต้องขนส่งมาจากญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ตอนนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะมีเรือลำไหนฝ่าน้ำแข็งเข้ามาได้เลยครับ อูปัวหลินกัดฟันกรอดถามอย่างหงุดหงิดว่า หรือจะหาทางอื่นในแอนตาร์กติกาไม่ได้เลยเชียวหรือ สิ้นคำนั้นประกายความคิดหนึ่งก็วาบขึ้นในหัว เขาโพล่งออกมาทันที ถ้าหาไม่ได้ก็ไปแย่งชิงมาจากสถานีวิจัยอื่นเสียสิ คิคุจิหน้าถอดสีด้วยความหวาดวิตกทันควัน ไม่ได้เด็ดขาดครับ ท่านปรมาจารย์ หากพวกเราไปแย่งชิงจากสถานีวิจัยอื่นในตอนนี้ แล้วอีกฝ่ายรายงานขึ้นไป มันจะกลายเป็นข้อพิพาทระหว่างประเทศทันที เรื่องราวจะบานปลายใหญ่โตมากนะครับ อูปัวหลินแค่นเสียงเหยียดหยาม แล้วมันจะทำไม ไหนเจ้าบอกว่าไม่มีใครเข้ามาได้ไม่ใช่หรือ จะแย่งก็แย่งมันดื้อๆนี่แหละ พอฤดูร้อนมาถึงข้าก็จะไปจากที่นี่แล้วใครจะอยู่จะตายก็ช่างหัวมันสิ คิคุจิรีบอธิบาย ท่านปรมาจารย์ครับ ที่ว่าเข้ามาไม่ได้นั้น หมายถึง ทีมวิจัยทั่วไปครับ ทีมวิจัยปกติในตอนนี้ย่อมไร้ปัญญาจะเข้ามาได้ ต่อให้มีอุปกรณ์คนของพวกเขาก็ไม่มีขีดความสามารถพอ แต่การที่ทีมวิจัยเข้าไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่ากองทัพจะเข้าไม่ได้นะครับ หากเรื่องนี้ดึงดูดความสนใจจากนานาชาติ ไม่แน่ว่าอาจจะมีบางประเทศส่งกองกำลังทหารเข้ามาแทรกแซงก็ได้ อูปัวหลินถามย้อน แล้วพวกทหารจะมีปัญญาเข้ามาได้อย่างไร คิคุจิตอบว่า วิธีการที่กองทัพจะเข้ามาคือการทิ้งร่มชูชีพ และส่งหน่วยรบส่งทางอากาศครับ หากสถานการณ์วิกฤตพวกเขามีศักยภาพที่จะส่งหน่วยรบพิเศษ และยานเกราะเบาลงมาที่นี่ได้ทันที อีกทั้งยังมีเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ปฏิบัติการได้ทุกสภาพอากาศเพื่อโจมตีอย่างแม่นยำ ยังไม่นับรวมอาวุธโจมตีระยะไกลอื่นๆอีกนะครับ สารเลวแม่เย็ด อูปัวหลินสบถออกมาอย่างเซ็งอารมณ์ เดิมทีคิดว่าตนเองเป็นฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่ในทวีปแอนตาร์กติกาแห่งนี้ แล้วแท้ๆนึกไม่ถึงว่าพวกกองทัพแต่ละประเทศจะอยากมาก็มาได้ตามใจชอบเสียอย่างนั้น บทที่ 145 ทว่าการจะให้กองทัพส่งน้ำมันก๊าซอากาศยานมาให้ทีมวิจัยนั้นดูจะเป็นไปได้ยากยิ่ง หากเป็นเช่นนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็คงหนีไม่พ้นต้องหยุดบินอยู่ดี แต่ในตอนนั้นเองเขาก็ผุดไอเดียใหม่ขึ้นมาอีกอย่าง จึงโพล่งออกไปว่า ในเมื่อช่วงชิงกัน ซึ่งหน้าไม่ได้งั้นแอบไปชิงมาเงียบๆก็ได้ไม่ใช่หรือ บอกข้ามาสิตอนนี้สถานีวิจัยของประเทศไหนที่มีเจ้าหน้าที่มากที่สุด มีเสบียงและอุปกรณ์เยอะที่สุด บอกมาแล้วข้าจะไปควบคุมพวกมันทั้งหมดเสีย นอกจากจะให้พวกมันคายน้ำมันและเสบียงออกมาแล้ว ยังจะเกณฑ์พวกมันให้มาช่วยข้าค้นหาอีกแรงด้วย คิคุจิโพล่งออกมาตามสัญชาตญาณ หากท่านถามถึงสถานีที่มีคนมากที่สุด ย่อมต้องเป็นสถานีวิจัยของสหรัฐอเมริกาครับ พวกเขามีสถานีวิจัยหลายแห่งในแอนตาร์กติกา โดยแห่งที่ใหญ่ที่สุดคือ สถานีแมคเมอร์โด Station ในช่วงฤดูหนาว มีเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่ถึง 200 กว่าคน ที่นั่นต้องมีอุปกรณ์และเสบียงมหาศาลแน่นอนครับ 200 กว่าคนเชียวหรือ อูปัวหลินถึงกับกุมขมับพลางสบถ คนมันจะเยอะเกินไปแล้ว สะกดจิตไม่ไหวหรอก มีสถานีที่คนน้อยกว่านี้ไหม สำหรับอูปัวหลินแล้วการใช้จิตตานุภาพ เพื่อสะกดจิตคือการสิ้นเปลืองพลังปราณอย่างหนึ่ง คราวก่อนที่สะกดจิตคนในสถานีโชวะไปหลายสิบคน ก็ผลาญพลังไปไม่น้อยแล้ว หากต้องสะกดจิตคนเพิ่มอีกกว่า 200 คน เกรงว่าพลังปราณของเขาคงจะร่อยหรอจนแทบไม่เหลือ และถ้าหากเกิดเหตุอันตรายขึ้นมาจะทำอย่างไร ในเมื่อยาอายุวัฒนะในกระเป๋าก็เหลือเพียงไม่กี่เม็ด การจะฟื้นฟูพลังย่อมเป็นปัญหาใหญ่ คิคุจิไม่ล่วงรู้ถึงความกังวลในใจของเขา ด้วยความที่อยากจะแก้ปัญหาให้เจ้านายอย่างเต็มที่ เขาจึงกล่าวอย่างนอบน้อมว่า ท่านปรมาจารย์ครับ สถานีอื่นๆของอเมริกามีคนเพียงหลักสิบเท่านั้น ปริมาณเสบียงย่อมเทียบไม่ได้กับสถานีแมคเมอร์โดเลย เพราะแมคเมอร์โดไม่ได้เป็นแค่สถานีวิจัยที่ใหญ่ที่สุด แต่ยังเป็นฐานส่งกำลังบำรุงให้กับสถานีอื่นๆ ทั้งหมดของอเมริกาในแอนตาร์กติกาด้วย ดังนั้นที่นั่นจึงมีอุปกรณ์และเสบียงสะสมไว้มหาศาล เฮลิคอปเตอร์คงไม่ได้มีแค่ 3-5 ลำแน่ๆ ส่วนเรื่องน้ำมันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เมื่ออูปัวหลินได้ยินดังนั้น หัวใจก็เริ่มเต้นรัวด้วยความโลภ หากเขาสามารถยึดครองพวกมันมาเป็นทาสรับใช้ได้ ด้วยเสบียงและอุปกรณ์ที่มากมายขนาดนั้น ความเร็วในการค้นหาคงจะพุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัว เมื่อนั้นโอกาสที่เขาจะค้นพบความลับในแอนตาร์กติกาก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย แม้ว่าอาจจะต้องสูญเสียพลังปราณไปมหาศาล จนเข้าสู่ช่วงวิกฤตที่พลังเหือดแห้ง แต่ในแอนตาร์กติกาแห่งนี้ก็ไร้ซึ่งศัตรู เขาจะมัวกังวลไปใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้น หากเขาสามารถควบคุมคนเพิ่มได้อีก 200 กว่าคน เท่ากับว่าเขาจะมีบริวารให้เรียกใช้เกือบ 300 ชีวิต พร้อมด้วยยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยมากมาย เชื่อว่าในแอนตาร์กติกาแห่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งใดสามารถสั่นคลอนตัวตนของเขาได้อีก ในเมื่อเป็นเช่นนี้เหตุใดจึงไม่ยอมเสี่ยงเดิมพันดูสักครา เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาจึงรีบถามคิคุจิ โคเฮทันทีที่เจ้าว่าสถานีแมกเมอร์โดนันน่ะมันอยู่ที่ไหน แล้วห่างจากที่นี่ไกลเท่าไหร่ คิคุจิตอบว่าหากวัดระยะทางเป็นเส้นตรงก็ห่างจากที่นี่ประมาณ 1,300 กว่ากิโลเมตรครับ แต่ถ้าต้องขับรถลุยหิมะไปเราจำเป็นต้องอ้อมเส้นทางไกลมาก ระยะทางรวมก็น่าจะเกือบ 3,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว อูปัวหลินได้ยินก็แทบจะกระอักเลือดออกมา สารเลวแม่เย็ดไกลขนาดนั้นเชียวหรือ อูปัวหลินถึงกับหน้ามืดเมื่อเจอระยะทาง 3,000 กิโลเมตร ดูท่าทางราชาแห่งแอนตาร์กติกาคนใหม่กำลังจะได้ออกเดินทางไกลเสียแล้ว